หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันหานะครับเด้อห้วยพี่นานะครับเอามาจากตัวพี่นา
สามสี่ตัวครับ
สามสี่ตัวนะเอาตัวแรกก่อน ตัวนี้หมื่นหกพันหาเนาะ
ครับ
หมื่นหกพันหานะครับเป็นกล้วยผู้น้อยเนาะ
ผู้น้อย
ผู้น้อยนะครับหมื่นหกพันหาต่อรองได้
ต่อรองได้
นะ ตัวไหนอีกตัวนี้แม่นปะ
แม่นแม่นึงน่ะ
ตัวนี้สองหมื่นสองป่ะ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองนะพี่น้องเด้อตัวนี้ สองหมื่นสองตัวนั้นเด้อ ตัวนั้นสองหมื่นสิบห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกล้วย กล้วยแม่วะเนี่ย ตัวนั้นตัวเถิกเนาะ
เถิก
ตัวนั้นตัวเถิกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ส่วนนี้ตัวแม่นะครับ ตัวแม่มีตัวเดียวเนาะ สูงประมาณร้อย สามสิบเดี๋ยววะ ร้อยยี่สิบบวกเนาะ ร้อยยี่สิบบวกนะครับพี่น้องเด้อ ทั้งสามตัวนะครับร้อยยี่สิบบวก ราคาเพิ่นก็พอฟังอยู่นะพี่น้อง งามอยู่ทั้งสามตัว อามีเบอร์โทรปะฝากเบอร์โทร
มีศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
อ่า
ติดต่อได้ส่งฟรีห้าสิบโล
พี่หนาเนาะ
ครับผม
พี่กัดจะใส่
สิงห์ใหม่ครับ
สีเมืองใหม่เด้อโทรมาหาพี่หนานะครับตามเบอร์โทรที่มันให้ไป อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ พี่น้องโทรมาหาเราเด้อทั้งสามตัวนะครับอยากได้ตัวใดก็บอกเพิ่นขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้องผู้ใดมาคุ้ยเพื่อนบ้านนะครับ คุ้ยเพื่อนบ้านซื้อง่ายขายคล่อง อ่ะเบิ่งตัวแรกเลย
อันนี้สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพันเนาะเต้เนาะ ตัวตัวแม่สาวเนาะ
ครับผม
แม่สาวตัวนี้นะครับสองหมื่นห้าพันยังเคยมีลูกป่ะเนี่ย
ยังครับยัง
ยังนะครับแม่สาวนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ กล้วยร้อนนี่เด้อ
ตัวร้อนนี่ หมื่นสองครับ
ตัวร้อนหมื่นสองนะพี่น้อง ตัวร้อนหมื่นสองเป็นกล้วยกล้วยผูเนาะ
ครับผม
เป็นตัวผูนะครับตัวร้อนนี่ หมื่นสองพันบาท สีร้อนตัวน้อย
ตัวไหนของเขาครับ
ตัวของเจ้าของ
หมื่นเก้าพันครับ
หมื่นเก้าพัน ระวังระวัง หมื่นเก้าพันน้อยเนาะ
ครับผม
เออหมื่นเก้าพันนะครับตัวนั้นเป็นแม่สาวหรือตัวผู้
ครับ
ตัวตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวผู้เนาะ
ครับผม
แสดงว่าตัวตัวนี้ตัวตัวแม่ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
นี่ตัวแม่ตัวเดียวเด้อพี่น้องที่เหลือเป็นตัวผู้ สามตัวเนาะ
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด แปดห้าศูนย์สองเก้าเก้าสามครับ
ห้อยยังก่อน
ห้อยเล็กตะการครับ
ห้อยเล็กตะการเด้อโทรมาหาห้อยเล็กตะการเนาะนะครับตามเบอร์โทรที่มันหายไปเนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆครับห้อยเล็ก ดูนะครับเลี้ยงควายแบบไร่ทุ่ง ควายอำเภอสิรินธรนะครับ มันบ่ย่านน้ำนะครับ พี่น้องลอยน้ำเก่งแห้งควายควายอยู่นี่นะครับ เพิ่นเลี้ยงกันหลายคนนะครับ ก็จะปล่อยลงน้ำด้วยนะครับ ปล่อยลงน้ำมันลอยน้ำเก่งนะครับควายตัวนี้พุ่นปานจระเข้เยอะมากเลยครับ พุ่นมาแล้วครับมาแล้วครับ
ปล่อยขึ้นมาแห้ง
โอ้ยควายฝูงใหญ่นะครับตอนนี้ฝูงนี้น่าจะบ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบตัวนะครับอ่าจ่าฝูงขึ้นมาแล้วจ่าฝูงมาแล้วนะครับ ก็จะมาเล่มหญ้าไปแล้วนะครับเลี้ยงควายแบบไร่ทุ่งนะครับ
ไว้ไร่ทุ่ง
เต็มเลยนะครับโอ้ขึ้นบัดมือบัดเว้นมาเลยบ่ย่านน้ำเลยครับบ่ย่านของเพิ่นหลายแห่งเลี้ยงตามริมเขื่อนนะครับเขื่อนสิรินธรหลายครั้งนะครับเนาะจักเจ้าของครับนี่ที่เจ้าของจะจำควายจำควายเจ้าของได้อยู่บ่ล่ะ
แย่งน้ำมาแล้วครับ
<laughs> เก่งเนาะครับ